สวัสดีค่ะช่อง ON2492 นะคะ วันนี้เราจะมาลงคลิปเกมงูกันค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนและเสียงดังไปนิดนึงนะคะ แม่ สั่งงั้นไป เริ่มเกมกันเลยแล้วค่ะ มา วันนี้แต่คลิปก่อนมันอาจจะเป็นแบบพวกอาหารนะ วันนี้เราเปลี่ยนเป็นไวรัส อุ๊ย อะไรอ่ะ หมูคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เงินเหรอ อู้ ตัวใหญ่ อยากจะฆ่าจริงๆ เดี๋ยว อยาก อ๋อ มันเป็นเก็บเงิน มันเป็นกระปุกเก็บเงินนะคะทุกคน อยากจะ ฆ่าตัวนี้ทิ้งไปซะเหลือเกิน ฆ่าไม่ได้ โอ้ my god เพิ่มน้ำหนัก 40,000 เพิ่มน้ำหนัก ภารกิจของเราต้องเพิ่มน้ำหนักให้ได้ 40,000 นะคะทุกคน ยากมาก โอ้ my god จะไปถึงเหรอ ทุกคน ยัง ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน คลิปต่อไปนะ เราต้องยอมตาย กลับมาแล้วนะคะทุกคน คือเมื่อกี้เราตาย เพราะว่าเราเดินไปเอา ของให้แม่ นะ หงุดหงิดเลยอะ ต้องมาเริ่มใหม่อะเสียเวลา เสียงดังมาก โอ้ my god เสียงที่เข้ามานี่คือเสียงแม่นะคะ ไม่ได้เสียงใคร ตอบได้อย่างจริงจัง ไม่รู้ตุงหนัง ไม่ว่าง ทุกคนแค่ ไม่ต้องสงสัยนะคะ เราไม่ได้พูดคนเดียวเราพูดกับแม่ ไม่ว่าง ทำไมเวลาหนูทำเกมนี้ทำไมชอบกวนกันจัง คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ